สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ อันนี้เอม่อนจะมากินอมยิ้มให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะก่อน จ้า เก่งมากค่ะ ไหนกินสิ กินอมยิ้ม ไหนอมยิ้ม ไหนอมยิ้มมาโชว์สิ โอ้ ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ นี่คืออมยิ้มของเอมอนนะคะ อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะ เอมอนจะกินอมยิ้มเสร็จแล้วเอมอนจะไปอาบน้ำแปรงฟันค่ะ เพราะเอมอนจะไม่อยากฟันผุค่ะ เก่งมากค่ะ เอาหัวเราะอะไรอย่างนั้นนะ หัวเราะแบบนี้ไม่สวยนะคะ ไม่เอานะคะ หัวเราะแบบนี้ไม่สวย โอ้ยไม่สวยค่ะ ไม่สวยค่ะ ไหนมันเรามารีวิวอมยิ้มกันสิไหนรีวิวอมยิ้มทำไง อ๋อ นี่อมยิ้มรสอะไรคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ อ๋อ เอมอนกินแล้วเอมอนจะไปแปรงฟันค่ะ ไม่งั้นถ้าเอมอนไม่แปรงฟันเอมอนจะมีหนอนขึ้นฟันค่ะ ฟันจะผุค่ะ เอมอนจะไปอาบน้ำแปรงฟัน โอ้ยยังดีๆโอ้ยหัวเราะสวยๆสิลูก หัวเราะแบบนี้ไม่สวยนะคะ หัวเราะยังไง หัวเราะสวยๆ หัวเราะดีๆ